อันนี้คือเหรียญเลยฮะ
ห้อย หน้าลายจักรครับ
อ๋อเป็นของหลวงปู่ศิลาตอนนี้กำลังดังเลยท่านนี่แบบอย่างรู้อ่า
ใช่อันนี้ของ สุดเลยครับ
คือไปปุ๊บรู้เลยมาทำอะไร
รู้แต่ว่าหลวงปู่ไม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 ่โอ้อวดอันนี้ผมก็
แล้ว
ยังไงขอหลวงปู่ให้มาทันนะผมตกเครื่องเมื่อวานอยู่ปีนัง
อะไรนะ แล้วปลดนี้อะไรฮะ
ใจจริงๆเลยตีมาจากได้สักเจ็ดสิบห้า เจ็ดหมื่นห้า
โอ้เอาตรงนะเจ็ดหมื่นห้าไปปล่อยเนี่ยยังเหนื่อยเลยตอนเนี้ย
ช่วยผมหน่อยมาไกลนะเอางี้หกหมื่นเดี๋ยวผมเอาเหรียญหลวงปู่ให้หนึ่งเหรียญ
ได้ อันนี้ก็หลวงปู่ศิลานี่
ใช่ครับรุ่นพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ครับอันนี้ของคุณครูทับทิมวราหัวใจเจ็ดตำนาน
คืออะไรฮะ
กฐินหกห้าครับถ้าขายผมก็ขายไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ครับอันนี้ให้เพมเลยเผยแผ่บารมีหลวงปู่ด้วยกัน
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้เปิดร้านเช่าพระกันนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์แล้วนะช่วงก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเพจเรามีปัญหานะฮะ YouTube ก็มีปัญหาโดนแฮ็กไปนะฮะตอนนี้ก็บางอย่างเนี่ยกู้คืนกลับมาแล้วแต่บางอย่างก็ยังไม่ได้กลับมาเอาเป็นว่าเรายังคงเดินหน้าทำคอนเทนต์เช่าพระหน้าร้านต่อไปนะฮะใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างนะครับแล้วผมจะได้พระอะไรบ้างเนาะแล้วก็คนที่มาปล่อยเนี่ยจะมีแบบ action ยังไงนะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับอาม่าเชิญแล้วอาม่า มาสวัสดีครับ
มามี
เชิญเชิญนี้ครับถาดอยู่พระอยู่นู่นเดินตัวเปล่าเลยมา
มันมีเยอะอ่ะ
อ๋อมีหลายอันใช่ไหม
มีมาจากศิริราชเลยก็เอาไปให้ค่าหมอ
อ๋อวันนี้มาหาหมอนะฮะวันนี้เป็นโรคเลยครับ
มา ไม่ใช่ลูกชาย
อ๋อลูกชายนะนึกว่ามามาหาหาผมอาจจะดูอันไหนก่อนนะมา
ไม่ไม่ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน
นี่นะฮะทีเด็ดของอาม่าครับ
หลวงพ่อโสธรรุ่น
หลวงพ่อโสธรรุ่น
มี มีรุ่นกรมตำรวจที่ว่ามันมีมูลค่าแล้วอาม่าไม่รู้
โสธรปีศูนย์เก้า
ก็นั่นแหละคือเลยรู้แต่ว่าเออช่วยตีราคาให้มันนั่นน่ะอาม่าไม่รู้มูลค่านะ
อาม่ามีอะไรให้ดูอีกไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูให้
เนี่ยเนี่ยดูหมดเลยอะดูเลย
ชุดนี้นะครับเป็นเป็นชุดที่อาม่าเขาติดมาเพิ่มเติมนะฮะกล่องนี้นะครับจริงๆเป็นเป็นชุดพระใหม่นะเราดูจากกล่องเราจะรู้เลยนะอย่างเนี้ยเป็นปีปีห้าหกอาม่านี้เป็นพระใหม่อ่ะ เนี่ยตรงนี้พระใหม่หมดเลย
เพราะว่าเป็นคนฉะเชิงเทราก็มีแต่ที่ว่านั่นนั่นก็โสธรแต่พระอื่นเนี่ยเขาก็ได้เนาะแล้วถ้าเป็นพระทองคำเนี่ยตีให้ยังไง
ตีพระหรือตีคน
ตีพระ
อ๋อ
รวมกับมูลค่าทองคำอ่ะ
โอเคฮะเอาไม้ดูนะมาอันนี้เป็นอันนี้พระใหม่นะมาอันนี้ผมไม่ได้รับเนี่ย
ยังดูไม่หมดเลยอันนี้อันนี้เลี่ยมเลี่ยมทองป่ะเปลี่ยนนะ
อันไหนดูไม่หมดฮะเนี่ยผมดู อันนี้เลี่ยมทองครับแต่อันนี้เอ่อเป็นพระใหม่ฮะ
หมายถึงว่าพระทองคำหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นพระเขาไม่ใช่เนื้อทองคำฮะแต่เป็นกรอบทองคำถาดนี้อาม่าอาม่าแยกไว้ก่อน
อันนี้ดูยัง
อ๋อดูแล้วมาฮะ
อ๋อ
อาม่าให้ดูรอบอะไรฮะอาม่าไม่มั่นใจตัวผม
อันนี้ดูหมดแล้วอ่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วมาต่อไปนะฮะจริงๆผมไม่ต้องเปิดพระดูเลยก็รู้เลยว่าพระเนี่ยจริงๆเขาเป็นพระสร้างในปีใหม่หมดเลยเห็นไหมฮะพระใหม่เนี่ยเราเราจะไม่ค่อยได้รับอยู่แล้วครับเราจะเล่นพระที่แบบเป็นพระเก่าที่เขาเล่นกันปัจจุบันนะ
อย่างนี้เก่า อันนี้เก่า
ปีอะไรมา
ไม่รู้มันนานแล้วเห็นตรงนานแล้ว
ไม่นานนะมาอันนี้ปีปีห้ากว่าครับยังไม่นานฮะ
อื
เก็บไว้ก่อนนะแม่อ่ะสองถาดผมวางไว้ก่อนนะยังฟาวอยู่นะฮะ
อืม
ต่อไปถาดที่สามครับนี่นะฮะอีกอีกถาดหนึ่งนะครับสมเด็จศิริราชร้อยปีอ๋อพระอะไรอ่ะอุ้ยอย่างนี้ไม่ได้รับเลยแม่อ่ะสองอันนี้ผมปิดปิดนะฮะ
แล้วนี่ไม่ไม่เอาอ่ะ
คืออย่างนี้แม่พระเนี่ยที่เขาเล่นกันอ่ะเขาจะเล่นพระเก่าฮะอาม่าถ้าเป็นพระใหม่มากๆเนี่ยผมยังไม่ได้รับครับนี่นะฮะชุดนี้นะครับ
อืม
น่าจะน่าจะใกล้เคียงกันกับกับชุดก่อนๆนะฮะแต่จะมีอันนี้ฮะอาม่าอันเนี้ยอันเนี้ยซื้อได้อันนี้หลวงพ่อคูณเหรียญนั่งพานเหรียญเนี่ยเล่นประมาณหลักพันอาม่าปล่อยไหมฮะ
อืม ก็ให้เยอะๆหน่อยแล้วกันอืม
พระพระปล่อยได้หลักพันนะม่าม่าเอาอะไรอ่ะ
อันนี้
อันนี้ต้องฝากอาม่าเก็บไว้ก่อนฮะฝากอาม่าไว้ก่อนเดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวอาม่ามาปล่อย
อันนี้ อันอัน อันนี้
อันนี้หลวงพ่อคูณนะม่า
เนี่ยคืออะไร
อันนี้ตะกรุดนะม่า
มันเจ๋งนะเนี่ยมันห้อยมากับพระเนี่ยลองดูดิ
จริงจริงหรือเปล่าม่า
จริงลองดูดิ
อันนี้มันหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่า
เออนั่นแน่
อันนี้มันสายเหนียว
เผื่อคนต้องการลองตีราคาดีนะ
เราต้องดูว่าแท้ไม่แท้ก่อน
อ่ะลองลองแล้วก็ลองจริง
ผมลองคุณเม้งได้ไหมอ่ะ เอางี้ถ้าคุณเม้งเป็นอะไรไปอาม่ารับผิดชอบ
โอ้ย
เอาคุณเม้งกำหน่อยผมขอเอามีดลองเฉือนดูทีได้ไหม
เนี่ย ไม่รู้
ชุดนี้นะครับเป็นถาดที่สามนะฮะก็ยังไม่ได้ผมเก็บก่อนนะฮะ
โอ้ยังไม่ได้เล็งเลย
โอ๊ยมาดูไปแล้วมาอาม่าไม่เชื่อใจผมอาม่าเชื่อใจใคร
เปล่าไม่ใช่ อืม
อาม่าทำอะไรครับ
เอามาอีกไง
อาม่าทำไมมีเยอะจังอะฮะ
คนที่ไม่สบายมาเล่นพระ
อันนี้เปิดร้านพระเหรอฮะ
เปล่า
ที่บ้านทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้มาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อ่านึกว่าเซียนพระอันนี้สมเด็จนะครับกับเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับจากรูปเนี่ยผมบอกเลยฮะอาม่าอันนี้แท้แน่นอนนะแต่ทองนะที่แท้
โอ้ย
ตะกรุดปีปีไหนอะคะ
ทองแท้แต่พระยังไม่แท้ครับปู่ทิมเขาไม่มีลงยาสีเขียวเงี้ยตะกรุดอันนี้ยังไม่ได้นะอาม่าเอาไว้ก่อน
อ้าว
ยังไม่เจ๋ง
ยังไม่เจ๋งพออาม่าต่อไปเลยอาม่าอันนี้ซื้อได้นี่ได้องค์แล้ว
อืม
เหรียญพระคูณเป็นเหรียญออกวัดบ้านคลองนะฮะผมซื้อได้สองกล่องแล้วนี่นะฮะเป็นพระเก่าเก็บอาม่านะฮะเก็บมาตั้งแต่สมัยตอนอาม่าสาวๆนะครับ ใช่ไหมฮะอาม่า
ไม่รู้
อ้าวตายแล้วผมก็เมาเดามั่วหมด
บอกว่านี่บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เล่นพระไอ้นี่ลูกชายมันเล่น
ปลอมตัวมาหรือเปล่าอาม่าแต่เป็นเซียนพระ
ถ้าเหรียญหลวงพ่อโสธรทองคำให้คุณเอ็มให้เท่าไหร่
ขอดูฮะ
ประมาณ
ใจเย็น
อาม่าทำไมมีหลายกระเป๋าจังเลยฮะ
ถ้ามันไม่เดือดร้อนไม่เอาพระมาหรอก อะไรยังไม่ทันส่องเลยเก็บแล้ว
แง่งบอกว่า
ไม่อันนี้อันนี้ยังไม่เล่นกันอาม่าคืออย่างนี้ที่ผมดูภาพรวมอ่ะคือยังไม่เล่นกันยังไม่มีราคาอาม่า
อ่ะงั้นดูนี่อ่ะ
อาม่าขึ้นแล้วบอกไม่ส่องเลยผมส่องแล้วอาม่าไปฮะฐานใหม่อาม่าครับนี่เลย ยาวเฟ้ยเลยฮะอาม่าครับอันนี้ผมเก็บก่อนได้ไหมฮะต่อไปนะฮะจะเป็นกล่องนี้กล่องนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ผมลองนั่งไล่ดูแล้วนะจะเป็นพระที่ผมคือยังไม่สนใจอาม่า
อืม สนใจมั่งก็ได้เนาะแม่ก็เห็นวางขายเนี่ยเออ
สนใจบ้างก็ได้ได้อาม่าเดี๋ยวผมดูให้ฮะอาม่าถามว่าอะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
เออ อันนี้ทองคำหรือเปล่าเพราะ
มุมมองผมผมว่ายังยังไม่ใช่นะอันอันนี้ก็ยังไม่ใช่ทองคำพระนะครับถ้ามันเบาอ่ะไม่ใช่แน่นอนฮะอันนี้เบาไปฮะจริงๆต้องหนักกว่านี้ นะครับยังไม่ได้ฮะส่วนอันเนี้ยพ่อครูเนี่ยถ้าเบาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไม่ใช่ทองคำฮะเป็นกระไหลทองครับนะฮะถ้าทองคำจะหนักครับส่วนอันนี้ปากน้ำนะฮะปากน้ำอันนี้ยังยังไม่แท้นะครับถ้าบอกเป็นรุ่นแรกเนี่ยผมยังไม่ผมว่าผมยังไม่ใช่นะฮะ
กรอบทองไหมทองแท้ไหม
อันนี้ไม่ใช่กรอบทองครับอันนี้น่าเป็นพวกไมคอนนะฮะ
ใช่ไหม
ส่วนอันเนี้ยผมผมไม่ได้รับนะครับ
โอเค
บอกได้ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธไม่ได้ว่าอะไร
มาบอกว่ามึงดูพระจะหมดแล้วมาถามกูโกรธหรือเปล่า ถามจริงในใจมีแบบนิดนึงไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีคือมันของธรรมดาไม่ใช่ขนมมันจะได้รู้ว่าอันนี้อร่อยไม่อร่อยนี่ไม่รู้เรื่อง
โดนใจอาม่าม่าพูดโดนใจผมมากเลยอะ
เออเพราะว่าของแบบเนี้ยก็มาเสี่ยงดูและฉันก็เล่นพระไม่เป็นนี่มันเป็นของลูกชายไงแล้วแต่บุญเขาแล้วกันแต่จะบอกได้ยังไงล่ะ
อืม สุดยอดเลยม่าม่านี่
ว่ามันอะไรไม่อะไร
น่ามาเขาคุยแบบเข้าใจนะบางคนพามาปล่อยบอกไม่แท้โมโหผมอีกไม่พอใจผม
ไม่หรอก อืม
แอบไปขี่ตรงขี่รถผมเนี่ย
โอ้ย
รถเบนซ์เนี่ยฮะ
มันก็ต้องเรื่องจริง
โดนบ่อยเลยอันนี้จะเป็นกล่องพวกชุดเบญจภาคีนะผมจะบอกว่ากล่องแบบนี้ส่วนมากที่ผมดูอะพระเขาเขายังไม่แท้มากทั้งสามกล่องเนี่ยจริงๆผมบอกเลยนะชุดเนี่ยผมยังไม่ไม่รับนะฮะภาพรวมคือยังยังยังดูไม่ดีฮะก็คือยังไม่แท้นะชุดนี้นะเชื่อไหมฮะ
อันนี้
ชุดนี้ยังไม่โดนเลย
อันนี้อันนี้ดูยัง
โอ้โหแล้วจะไปเหลือเหรออ่ะผมไปต่อนะฮะกับชุดนี้ที่อาม่าเพิ่งแกะออกมาจากกระเป๋านะฮะอาม่าบอกว่าอันนี้เป็นกระเป๋าที่เด็ดนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่ามัน มันยังมันยังไม่ไม่ไม่มั่นใจเดี๋ยวก่อนไปให้ร้านช่างทองเขาดูแล้ว
อืมร้านทองบอกว่าอะไรม่า
อ่า ให้เขาตีราคาทองกันร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเขาตีมาให้
ตีทองคำ
ถ้าตีแค่ราคาทองคำ
ราคาทองคำ
อาม่าก็เลยขายเลย
เปล่า ไม่ขายไม่ขาย
อาม่าทำไงฮะ
ก็บอกว่าไม่เอาฉันจะขายพระ
อาม่าเขาเอาชุดนี้มาให้ดูนะคือชุดเนี้ยอาม่าเขาไปเช็คทองคำมาถ้าลองดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเนื้อทองคำราคาแต่ละองค์อย่างองค์เนี้ยสองหมื่นสาม สองหมื่นสาม สองหมื่น อันนี้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยไม่มีราคานะผมผมแจ้งนี้ว่าอย่างอย่างเนี้ยโสธรเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นโสธรปีสองห้าศูนย์เก้านะเหรียญเนี้ยจริงๆแล้วถ้าดูตัวองค์พระเนี่ยรายละเอียดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบทำย้อนยุคมานะก็คือทำย้อนยุคไม่ได้ทำในปีศูนย์เก้านะครับผมผมผมแจ้งก่อนอันนี้อยู่ที่อาม่าแต่ทองคำเป็นทองคำแท้ถ้าเราซื้อในในราคาตามท้องตลาดเนี่ยองค์นี้อาจจะยังซื้อไม่ได้สององค์นี้นะครับพระเขาแท้ทองคำแท้แต่ว่าพิมพ์ความคมชัดยังไม่ได้
อ๋อ
นะฮะ
ไม่ใช่พิมพ์รุ่นของเขา
คือเราอ้างอิงจากนี่ฮะเราอ้างอิงจากเหรียญเหรียญพวกเนี้ยเหรียญพวกเนี้ยแท้อันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับคือผมดูจากเหรียญพวกเนี้ยอันนี้แท้นะแต่ความความคมชัดเนี่ยทองคำกับเหรียญเนี่ยต่างกันเลยอัลปาก้ายังคมกว่าแต่เหรียญพวกนี้เขาเล่นกันถูกฮะยังไม่ได้แพงมากชุดนี้อาม่าเก็บไว้ก่อนได้อันนี้เหรียญหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งอาม่าแล้วต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นพระพิฆเนศนะฮะวัดสมานนะครับ
อืม อืม
ก็จริงๆเป็นเนื้อทองคำนะร้านทองตีมาอะไรฮะ
สองหมื่นเจ็ดนะ
อาม่าอยากได้เท่าไหร่ครับ
คูณสองไปดิ
โอ้โห
แน่เออ
ผมไปต่อก่อนนะฮะส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับร้านทองเขาตีให้
เออ
สองหมื่น คือที่ผมสนใจนะสนใจอยู่สามองค์เนี้ยแล้วก็มีกล่องเนี้ยอันนี้จะเป็นกล่องรอห้านะครับนะจะเป็นเนื้อทองคำเช่นเดียวกันนะแต่ด้วยองค์พระเขาเล็กเนาะไม่ได้องค์ใหญ่นะฮะ
อืม อืม
มูลค่าทองคำก็ไม่ได้เยอะนะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเลยครับแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนเสด็จพ่อรอห้าด้วยนะครับอีกอีกฝั่งหนึ่งเนาะสองฝั่ง
ตีทีทีละเรื่องอะความจำไม่มาอ่ะ
ที่ที่ผมดูแล้วอ่ะจริงๆผมก็พยายามจะพูดให้วกวนไปวนมาเพื่อให้อาม่าจำไม่ได้
อ่า อ่า
พออาม่าสับสนเนี่ยก็เข้าทางผมเต็มๆ
เออ
รายการนักนะมึงเนี่ยรายการนักนะ
เออและอันเนี้ยอันเนี้ย
เอาอันนี้ก่อนนะม่า
อ๋อ
อาม่าบอกทีละสองสามเรื่องอาม่าไปเรื่องที่สี่แล้วฮะเดี๋ยวผมงงสรุปใครงงกันแน่อาม่าแล้วผม อาม่าไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวมา
อะไรอันนี้
อาม่าอย่าเพิ่งอาม่า
อันนี้อันนี้ตีให้เท่าไหร่
โอเคอาม่าอยากได้เท่าไหร่ฮะ
ไม่อยากฟัง
อันนี้วางไว้นี่ก่อนกล่องนี้
เออเออ
สามเหรียญนี้อาม่าให้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็บอกว่าอันเนี้ยคูณสองให้หน่อยเพราะว่าเขาตีราคานะเออ
อันนี้คูณสองนะฮะอันนี้เอาเอาคืนอาม่าก่อนเลยฮะไม่ไหวยอมอันเหรียญนี้เท่าไหร่อาม่า
อ่ะหลวงพ่อโสธรตีให้เท่าไหร่อ่ะเออ
คือคือถ้ามันเพิ่มไปเหรียญละหมื่นเนี่ยผมซื้อให้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะสามหมื่นเจ็ดบวกกับสามหมื่นเป็นหกหกหมื่นเจ็ดบวกกับอันเนี้ยองค์เนี้ยผมขายได้องค์ประมาณหมื่นเอ่อหมื่นไปปลายถึงสองหมื่นหน่อยๆถ้าผมคำนวณให้อาม่านะเดี๋ยวผมจิ้มให้อาม่าทีเดียวเลย
เออ
อาม่าฟังช้าๆชัดๆนะฮะอาม่าสามองค์เนี้ยผมขอแปดหมื่นได้ไหม
อันนี้ เออ แสนหนึ่งไม่ได้เลยแหมเออ
อุ้ย แสนหนึ่งมั้งไงก็อย่างนี้กล่องเนี้ยผมผมบอกเลยว่าอันนี้ทองคำเขาไม่ได้หนักมากนะผมเอาไปก็ไปช่วยม่าปล่อย
อืม อืม
นะฮะก็ผมจะทำให้อาม่าราคาให้ได้ตามที่อยากได้แล้วกันแปดหมื่นอ่ะเก้าหมื่น
เออ
เก้าหมื่นสอง เก้าหมื่นห้าพันบาทอาม่าแค่ตรงนี้นะเก้าหมื่นห้าพันถ้าได้ผมจ่ายเงินอาม่า
แหมยังไม่ถึงแสนเลย
อ่านอาม่ารอแป๊บหนึ่งฮะ
เอออันนี้แสนหนึ่งเอาผมจะได้ความจำไม่ไม่โกงเออ
ไม่เป็นไรครับผมมีเครื่องเลขอาม่าพระพิฆเนศวัดสมานนะเอาอย่างนี้อาม่า
อืม เออ
รวมกันให้ได้แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
แหม
ปิดกล่อง
อันนี้อันนี้มันทองเหรอ
ไม่ใช่ฮะตัวกรอบทองแต่ตัวองค์พระไม่ใช่อาม่าพี่ลองจับดูมันจะเบา ใช่ฮะถ้าเป็นทองคำจะหนักอันนี้แจ้งอาม่าก่อนแต่ว่าเป็นพระแท้แหละเพราะว่าที่ที่วัดสมานเนี่ยเขาก็จะมีสร้างพระเรื่อยๆหนึ่งแสนบาทอาม่าปิดกล่อง
อันนี้ เอานะแสนหนึ่งก็แสนหนึ่ง
เรียบร้อยไหมอาม่า
เออ
ก็เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้คุยกับอาม่าไปจบชุดนี้อาม่าโอเคไหมฮะ
เออ ก็โอเคไงถ้าแถมค่ารถให้ก็ยิ่งโอเค
ให้ไปแล้วต้องแสนหนึ่ง
<laughs> นั่นมันต้นทุน
ต้นทุนอะไรเรากำไรแล้วมาเอ้ยเนี่ยแต่เขาให้มากเขาอีก
เออ อ่าอ่าอ่า
อาม่าต้องบอกว่าอาม่า happy
happy อ่าอ่าเออเออ
happy โอเคนะโอเคนะอาม่าผมโอนตังค์ให้นะ
อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวผมขอเรียกบัญชีมาด้วยครับ
โอเค
โอเคครับมาขอบคุณมากครับโอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับ
มาจากไหนพี่
มาจากหนองแขมครับ
มาทำอะไรฮะ
มาปล่อยพระพี่ครับพี่
อ่ามาร้านพระมาทำอะไรเนาะ
อ่าไม่ไม่ปล่อยก็เช่ามีสองอย่างพี่
อ่านี่นะฮะพระที่พี่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับ
ครับ
ที่ผมสนใจนะพี่ผมสนใจเหรียญมนต์พการเนี่ยของปู่หมุนโอ้แต่
ครับ
หูเหรียญทำมันดำอย่างเงี้ยหูดำเหมือนคุณเม้งเลยอ่ะ
อ๋อหูเหรียญหูเหรียญ
คุณเม้งก็ หูคุณเม้งก็ดำ
อ๋อเหรอครับ
สวัสดีครับ
เคยดูไหมเคยดูคุณเม้ง
เคยครับ
ตอนไหนฮะ
ตอนที่หล่อๆฮะ
เช่าพระกับผู้หญิงไหม
ผมจำไม่ได้แล้วนานๆผมดูทีอะพี่
ไม่ได้เป็น FC กันเลย
โอ้โห เอ บี ซี เลยพี่ เอฟ ซี ไม่รู้จัก
ผมสนใจเหรียญนี้นะเดี๋ยวให้ให้กล้องดูหน่อยเป็นเป็นเหรียญมนต์พระการของหลวงปู่หมุนนะครับแต่ผมไม่รู้พี่เขาตีราคาไงนะ
ครับ ให้เท่าไหร่
คือจริงๆถ้ามีทองอ่ะมันขายได้สองหมื่นกว่าบาท
โอเค
แต่พอไม่มีทองก็น่าจะเหลือหมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกันพี่
อุ้ย เอาเอาเพิ่มไหมฮะ
ห้าสิบตังค์
ฮะไม่ใช่จะเอาเพิ่มไหมมีสององค์
ออกผม
ปล่อยพี่แล้วกันนะพี่ซื้อดีเหลือเกิน
ได้เท่าไหร่พี่
ถึงสองหมื่นไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
สิบเก้า
สิบเก้าบาท
หมื่นเก้าพี่
เอาหมื่นเก้าเหรอหมื่นเก้าลดราคาหน่อยดิหมื่นหกไหม
เก้า ไม่ไหวพี่
จริงๆจริงๆหู
องค์นี้สวยองค์นี้สวยสวยสวย
หูเหรียญพี่มีสนิมเขียวเป็นก้อนเลยพี่ผมแกะดูแล้วกันเดี๋ยวจะได้พี่ได้เห็นว่าจริงๆมันมีสนิมเขียวขึ้นอยู่
ดูอ่ะเห็นนะ จัดป่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
สรุปว่ามีสนิมเขียวนะ
มีที่ขอบขอบหน่อยเดียว
ไม่น่าใช่นะโอ้โหเต็มเลยว่ะแกะดูเลยแล้วกัน
อ่ะแกะเลยพี่
นี่ขอบนี่สนิมเขียวมาเต็มเลยอะ
อ๋อเหรอครับ
เอาพระไปแช่น้ำเหรอพี่
แช่น้ำตาพี่
แช่น้ำตา เอาทำไมอะทำไมเอาไปแช่น้ำตาเป็นอะไรอะ
อ๋อไม่หรอกครับมันอยู่อยู่ในกล่องมานานแล้วพี่เป็นอย่างนี้แหละแล้วตอนไปใช้บ้างอะไรบ้างเงี้ยมันก็
รอ อืม
เหงื่อมันอาจจะเข้าไปซึมนิด
รอลดอย่างนี้ราคามันก็ร่วงเนี่ยฮะ
ๆก็เหลือหมื่นเก้าแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ลดเลยอีกไหม
ไม่ต้องลดแล้วพี่มาไกลพี่ก็บอกว่ามาผมมาไกลไง
น้องแขมใกล้ไหนฮะ
อ้าวทีนี้ไม่ไกลแล้วเอ๊ะ
ใกล้แล้วฮะเขาจะต่อราคา นี่นะฮะสนิมเขียวที่ผมเห็นนะครับมันจะขึ้นตรงเนี่ยตรงหูเหรียญ นะลามมาตรงขอบเห็นไหมฮะ มันกำลังเข้าไปในตัวองค์พระแล้วจริงๆเพิ่งเช่ามาที่บ้านก็ยังไม่ปล่อยนี่พี่ ยังมีเหลืออยู่นี่มีสามองค์
ก็นี่องค์ที่สี่
จะครบทีมฟุตบอลแล้วพี่
ยัง
ฟุตซอลไงเจ็ดคน
ฟุตซอลเจ็ดเดี๋ยวหาเพิ่มอีกสาม
นะ อ่า
แต่ผมไม่มีแล้วนะผมมีแค่อันเดียว
สนิมเขียวขึ้นเต็มเลยพี่ข้างบนด้วยหมื่นหกไป
สิบแปดจบเลยเลิกคุยแล้ว
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ผมเป็นลูกค้าเก่าพี่จริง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 
ลูกค้าที่ไหนฮะ
ที่นี่แหละวันนั้นเอาปู่โต๊ะมาขายสององค์
อ๋อเป็นลูกค้าเก่าคือเป็นลูกค้าเก่าที่มาขายพระไม่ใช่ลูกค้าเก่าที่ซื้อพระ
ใช่เอามาขาย
อืมไม่ได้ไม่มี
นี่แหละเหมาะสม
ก็เวลาคนมาปล่อยพระต้องก็พูดอย่างนี้ทุกคนนะฮะ
ตอนซื้อก็ต้อง นิดนึงต่อกันนิดหน่อย
มันไม่ได้ต่อนี่ต้องต่อเยอะ อ๋อพี่สนิมเต็มเลยฮะก็คือถ้าพระมาสวยหน่อยก็ได้ราคานิดนึงพี่พี่เอาไปจุ่มกับน้ำอ่ะพี่เอาไปจุ่มเหงื่อ
นั่นแหละ โอ้โหพี่ก็พูดน่ารักสุดๆเลยนะผมเอาไปจุ่มน้ำ
จุ่มเหงื่ออะไรพวกนี้
จุ่มเหงื่อพี่จุ่มเหงื่อช่วงนี้หน้าร้อนเหงื่อมันเยอะ
ไม่เกี่ยวเลยพี่ เอางี้พี่ผมมาช่วยซื้อพี่แล้วกัน
ครับ
ผมขอแค่คำเดียวพอผมจ่ายเงินพี่เลยเท่าไหร่พี่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ่ะซื้อให้พี่
จบครับ
นี่ครับ ใส่ถุงฮะก็เท่านี้แหละฮะหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ได้เลยขอบคุณครับ
นี่นะครับก็ซื้อพี่เข้าไปพี่ นี่นะครับก็จะมีหนึ่งหมื่นเจ็ด
ตลกละตลกละตลกละตลกน่ารักสุดๆเพียว
ฮะ ชุดหนึ่งไหมฮะ
โอ้ เดี๋ยวผมขอเดินกลับบ้านก่อนนะ
สองคนนี้ไหน
เท่าไหร่มีผมซื้อมาแพง
ซื้อมาแพงหรือซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้วแพงด้วย
เก็บไว้ก่อนพี่
ไม่เป็นไร โอเคครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
อันนี้ฮะสักมาไหนมาเพราะเปิ่น
ผมอยู่กับหลวงปู่ศิลา
จะเผยแผ่บารมีท่านหน่อยไหม
อ่า <laughs> ได้เลยห้อย
อันนี้คือเหรียญเลยฮะ
หน้าลายจักรครับ
อ๋อเป็นของหลวงปู่ศิลา
ใช่ อันนี้ของ
ตอนนี้กำลังดังเลยท่านนี่แบบอย่างรู้
สุดเลยครับ
อ่า คือไปปุ๊บรู้เลยมาทำอะไร
รู้แต่ว่าหลวงปู่ไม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 ่โอ้อวด
อ่าใช่ใช่ใช่แล้ว
อ่าใช่ อันนี้ผมก็ ยังไงขอหลวงปู่ให้มาทันนะผมตกเครื่องเมื่อวานอยู่ปีนัง
เอาละฮะ เอาละฮะนี่มามาจากไหนฮะ
มาเลเซียครับ
เป็นคนที่ไหนฮะ
ผมจริงๆเป็นคนอุบลแต่ว่าไปทำงานที่นู่น
อ๋อ
ใช่
มาจากมาเลทางใต้ไม่หรอ
จะมีออกทางปีนังแล้วก็ปาดังอะไรเงี้ย
อ๋อ
ออกได้หลายทาง
ครับเดี๋ยวกลับพร้อมพี่เขาเลยพี่บ๊อบมาเล่เขามาทางเดียวกันคืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมผมบอกงี้ฮะตอนตอนนี้เพจผมมาโดนแฮ็ก
<laughs> อ๋อครับ
คือเพจโดนแฮ็กปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าช่องทางการปล่อยพระเนี่ยมันลดน้อยลงราคามันไม่ค่อยดีอันนี้ผมพูดตรงๆนะอย่าโกรธกันนะคือก่อนนั้นเนี่ยผมเช่าได้แล้วผมปล่อยได้ผมก็
ครับ
ยินดีรับเช่า
เขาเข้าใจเนาะมันมันก็มีขึ้นมีลงอ่ะ
จังหวะขึ้นจังหวะลงก็มีแต่ว่าถ้าผมสามารถปล่อยพระได้ในช่องทางที่ที่แบบปกติผมเคยปล่อยอยู่อะคนติดตามสามล้านสี่อย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะครับ
เพจผมโดนแฮ็กไงตอนนี้ผมปล่อยเพจนั้นไม่ได้ไง
อ๋อครับ
คนก็เลยลดหายไปราคามันก็เลยมีการคาดเคลื่อนกันด้วยคราวนี้ต้องถามว่าพี่ตีราคาไว้เท่าไหร่ฮะ
ใจจริงๆเลยตีมาจากได้สักเจ็ดสิบห้าเจ็ดหมื่นห้า
โอ้เอาตรงนะเจ็ดหมื่นห้าไปปล่อยเนี่ยยังเหนื่อยเลยตอนนี้ผมเนี่ย
ช่วยผมหน่อยมาไกลนะ
ก่อนที่ผมจะช่วยพี่เนี่ยผมต้องช่วยตัวเองก่อนนะเพจผมโดนแฮ็กฮะแต่ถ้าเพจผมปกติไม่แน่อาจจะพอลุยกันได้
อันนี้ได้ได้เท่าไหร่ครับ
อย่างเงี้ยผมซื้ออย่างเงี้ยอาจจะอยู่สักประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าผมซื้อได้แต่ถ้าบอกไปตัวเลขที่เจ็ดสิบเลยเนี่ยผมผมซื้อไม่ไหว
สักหกถ้วนให้ผม
หกหมื่นก็เหนื่อยอะ
ค่าค่าเครื่องค่าเครื่อง
ค่าเครื่องหกหมื่นเลยเหรอ
ค่าเดินทางมาไกลไม่ได้นอนเลยพี่
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยก็สิบโมงเช้าเพราะพี่ไม่มีใครจะปล่อยให้อ้อมเจ้า
เหรอ
ตกเครื่องอยู่ปีนังแล้วก็ต้องเดินทางออกทางรถและมาออกด่านนอก
แล้วแล้วที่ห้อยอยู่เท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นห้า
เหรอ
อันนี้ต่อเก้าสร้างแค่ร้อยเก้าสิบแปดมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
สองหมื่นแล้วมาห้าตอนหลังสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
คืออะไรจะเล่นมุกตลกหรือเปล่าจริงๆแค่สองหมื่นใช่ไหม
สองหมื่นห้าครับ
ขอดูได้ไหม
ได้ครับของหลวงปู่อยู่ในรถมีเยอะนะครับ
หลวงปู่ศิลาเหรอทำไมมีเยอะจังอะ
ใช่ครับ ผม ก็ศรัทธาหลวงปู่ก็เก็บไว้พอมีเก็บครับเผื่อเวลาจำเป็นว่าไม่เป็นแล้ว
หรอ กี่ลังครับกี่ลัง ฮะ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
ผมตัวนิดหน่อยไม่มีลังโถนี่ เม้งสายหนึ่งคนนี้มีเป็นลังครับ
พระเหรอ
เบียร์ พูดไปพูดมาไปอบายมุขซะแล้วอันนี้รุ่นอะไรฮะหลวงปู่ศิลาเนี่ย
อันนี้เป็นนารายณ์จักรครับ
อันนี้ไม่ได้นิยมนี่
นิยมตอนนี้ราคาขึ้นเยอะมากแล้ว
ฮะ ขึ้นไปเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นก็มีคนเอาอยู่
อืมขอขึ้นราโกงราคาแล้ว
ใช่แต่อันนี้อันนี้รักนะ อันนี้ไม่ปล่อยอันนี้เก็บไว้ใช้เอง
โกงราคาเมื่อกี้บอกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ตอนนี้บอกคนให้สามหมื่นแล้ว
ราคาขึ้นเยอะ
สรุปนี่คือจะ
ไม่ปล่อยอันนี้ใช้เอง
ขึ้นราคา แหมจะให้ตื้อกะแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มมันต้องตื้อกูแล้วกูก็ขึ้นไปสามหมื่นห้าสี่หมื่น
เออ
คืนเลยพี่
ขอบคุณครับ
อะไรอะดูดิ ตื้อจะให้ตื้ออย่างเดียวเลยสองหมื่นหนึ่ง
สามหมื่น
สามหมื่น อะไรอะดูดิราคาราคาแล้วปลดนี้อะไรอะ
อันนี้หกหมื่นครับ
โอ้
นะ
อืมไปได้
เอางี้หกหมื่นเดี๋ยวผมเอาเหรียญหลวงปู่ให้หนึ่งเหรียญ
เห็นอะไรอะ
เดี๋ยวมีให้
รุ่นอะไรบอกก่อนเลือกผมเลือกด้วย
เดี๋ยวให้ดูชอบอันไหนให้เลย
โอเคอ่ะเลือกให้พี่ให้ผมเลือกองค์นะไป
ผมจะให้เลือกอยู่สามองค์
อ่ะโอเคไปเลือกองค์ไปหกหมื่นบาทจ่ายตังค์
เดี๋ยวผมต้องไปเอารถเอ้ยไม่
ไม่นี่ไงหกหมื่นไง
ไม่ใช่อันนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เลือกสามอันนี้
อะไรรุ่นอะไรผมรุ่นใหม่ไม่เอานะ
อยู่อยู่รถเดี๋ยวผมไปเอามา
รุ่นอะไรเอาเอาอย่างนี้ดีกว่ามีสามเหรียญให้เลือกใช่ไหมไม่ต้องเลือกหรอกเอามาทุกรุ่นเลยดีกว่าจบรุ่นละหนึ่งเหรียญง่ายดี
ใช่ หนึ่งหนึ่งผมแบ่งฟรีหนึ่งพอ
นี่เอาที่ออกคลิปด้วยโถถ้าคนเผยแผ่จริงเขาไม่หรอกองค์นึงเขาให้สามองค์อันนี้มีตัวจริงตัวจริง
เอ้ยตัวจริงนี่แหละ
อืมตัวจริงไม่สองหมื่นแฮ่ เอาไปเอาสามองค์ได้ไหมแถมสามองค์มาซื้อให้
ไม่ได้
เผยแผ่บารมีไง นี่ไม่ได้เผยไม่ได้เผยของจริง
<laughs> นี่หนึ่งเหรียญ
ได้หนึ่งเหรียญเอง
จริงๆอ่ะผมปล่อยได้หมดแล้วแต่ผมอยากให้ไปซื้อองค์ใหม่ให้เขาแทน
อ๋อโอเคคือจริงๆจริงๆจะบอกว่าให้ให้หนึ่งเหรียญแต่ถ้าอยากได้ต้องซื้อเพิ่มอีกสองเหรียญ
ใช่ ใช่
อ่านี่ฮะกะแล้ว
<laughs>
ขายของอย่างเดียวเลยวะอันนี้เอามาให้เหรออ่านี่อะไรเปิดมา
ผมไม่รู้อะไรบ้างที่นี่
เปิดมาเถอะหน้าไม่เป็นไรหรอก
โอ้อันนี้มีเจ้าของนะ
นี่บอกมีเจ้าของแล้วอันนี้ก็หลวงปู่ศิลานี่
ใช่ครับรุ่นพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ครับ
อันนี้อันนี้ที่จะให้ฟรีใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
อันนี้มีคนเอาแล้วครับ
อืม
ผมตอนนี้ผมมีมามีแต่เจ้าของหมดเลยอันนี้ของคุณครูทับทิมวราหัวใจเจ็ดตำนาน
อ๋อแต่ตอนนี้พระกำลังขึ้นเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
รู้ไหมว่าทำไมผมถึงรู้ว่าพระขึ้นรู้ป่ะ
ไม่รู้
ก็เมื่อกี้พี่ไงจากสองหมื่นเป็นสองหมื่นห้าจากสองหมื่นห้าเป็นสามหมื่น
ขึ้นตามบารมีหลวงเออใช่เหรอ
พี่ขึ้นผมแหละ ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับหลวงปู่แล้วอยู่ที่พี่แหละขึ้นเร็วเหลือเกินขึ้นทีละห้าพัน
โอ้ ถ้าผมเอามาถือมาเยอะผมให้ได้ฟรีสามผมก็ไม่กลัวแต่อันนี้มันมีเจ้าของไง
นี่ ขึงขังเชียวสายตาเกี้ยวกาด
ใช่ ไม่อันนี้เดี๋ยว เขามัดจำแล้ว
อันนี้คือหยิบมาให้ดูเพื่อ
ให้เห็นบารมีหลวงปู่ครับ
ไม่ถ้าผมไม่ได้ผมผมไม่ดูฮะเก็บเลยฮะ
ดูเถอะ
ไม่ดูไม่ได้ไม่เอาไม่เป็นไทยผมผมก็เก็บงอนแล้วไม่เอาแล้วอ่ะพี่อันนี้อันนี้เก็บก่อนก็ได้ฮะไอ้เรื่องไหนบอกให้เลือกสามองค์ไม่เหรอทำไมมาไม่ให้เลือกเห็นไหม
ผมงอแล้วงอแล้ว กำลังดูให้อยู่ครับ
ดูเปลี่ยนตลอดเลยอะพี่แนะนำองค์ไหนดีกว่า
สำหรับพี่เอ็มเอานี้เลยครับ
คืออะไรฮะ
กฐินหกห้าครับ
ทำไมเป็นองค์นี้ฮะ
สวยพี่
อ๋อเพราะสวย
ถ้าขายผมก็ขายไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับอันนี้ให้พี่เอ็มเลยเผยแผ่บารมีหลวงปู่ด้วยกัน
โอ้นี่ปีใหม่เนี่ยปีโอ้นี่ปีหกห้าเลยนะ
ใช่ครับ ใช่หกห้า
ปีหกห้าเหรียญหนึ่งสี่ห้าพันนี่แบบ
ใช่ครับ
ราคาแบบขึ้นเยอะมากก็อย่างนี้อย่างนี้เอ่อพี่เขาอะบอกว่าถ้าซื้อปลดหนี้เขาอะหกหมื่นบาทนะเดี๋ยวพี่เขาให้องค์นี้
อันนี้
ก็ปิดตาปลดหนี้ที่เช่าไปคือองค์นี้นะครับ ก็จะเป็นสององค์นี้นะครับหกหมื่นบาทก็คือเช่าองค์นี้เขาแถมองค์หนึ่งก็ถือว่าพี่เขาเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับช่วงนี้กำลังดังจริงๆสององค์หกหมื่นเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้นะครับ
แล้วก็ ได้ครับครับผม
โอเคนะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับโอเคเรียบร้อยฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณอามาไหนฮะ
มาจากจรัญสามห้าครับ
โอ้ยไม่ไกลเลยคุณอาอันนี้พี่มาไหนฮะ
มาด้วยกัน
อ๋อเหรอฮะคุณอากับพี่เขาพามาปล่อยนะฮะอันนี้เป็นสมเด็จเกศชโยนะครับอันนี้เป็นพระรอดนะฮะอันนี้จัมโบ้หนึ่งนะครับอันนี้สมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด
โอ้หม้อจัมโบ้หนึ่ง
มีสี่องค์นะฮะ
ครับผม
บอกได้ไหมครับ
ครับ
บอกบอกได้ไหม
ว่าไงครับ
ทำไมมองหน้าผมเหมือนไม่พอใจ นี่ขนาดเรายังไม่พูดเลยเนี่ยคือคือปกติเวลาดูพระเราก็ต้องแบบบอกความจริงนะแต่ดูคุณลุงแบบแค่เริ่มต้นก็ไม่ไม่ค่อยพอใจแล้ว
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ายิ้มขึ้นแล้วแอมด้วยแอมชุดนี้ได้มาไง
ของพี่ชายผมครับ
แล้วพี่ชายได้มาไงฮะ
พี่ชายผมก็บอกเขาไปเช่ามาที่
เท่ากับหลวงปู่มาเลยฮะ
มันต้องก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกอะไรเห็นก็บอกนะนะเขาเป็นคนขี้อายเขาเขาก็ไม่อยากจะมาเองอะไรอย่างนี้เขาเห็นว่าผมเคยเอาพระไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
ช่วงนั้นตกงานก็เลย เอาพระที่บ้านที่เก็บเก็บไว้แล้วก็เอาไปปล่อยที่ตลาดนัดอะไรลักษณะก็พอได้ครับแต่มันเป็นส่วนมากจะเป็นพระใหม่
อ๋อแล้วปล่อยได้ไหม อ่า อ๋อ ก็ยังพอได้อยู่เนาะ
<laughs>
ชุดนี้ก็เอางี้ผมถามตรงๆนะห้ามโกหกนะ
พูดสิ ผมจะไปโกหกทำไมล่ะครับ
เหล้าเสือเหล้าขาว
กินแสงครับ
โอ้โห กินเหล้าสีด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดากินเหล้าสีนะเหล้าขาวเหล้าเสือไม่กิน
ขาวไม่กินแต่เสือบางครั้งก็กิน
อ่าเราคนมีสีสีกากี หัวเราะยิ้มหวานจริงปกติกินแต่เหล้าสี
กินเหล้าสีตอนเย็นๆเนี่ยจะกินเหล้าแสง
อ๋อแต่นี่ยังไม่เย็นเลยนะเพิ่งเที่ยงอยู่เลย
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็เลยซัดมาก่อนเลยโอ้โหนี่กินละมุดหึงเลยพระชุดนี้ปล่อยได้นี่เบียร์เป็นลังเลยไหมชุดเนี้ย
อ๋อครับ ผมก็ธรรมดาครับ
ธรรมดาคือซื้ออยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับกินแสงทุกวันแล้วครับวันละกักวันละกัก
โอ้ย
วันละกักวันละแบนละวันละกัก เลยนะ
ส่วนมากกินคนเดียวไหม
คนเดียวครับคนเดียว
เอาเอาเพื่อนไปกินด้วยไหม
ไม่เอา
ตายแล้วคุณเม้งจบเลยสุดวันนี้พาเพอไม่ดูแล้วกินเหล้ากักกันมาเริ่มเลยนะฮะ
ไม่ได้ดูแล้ว
ฮะ
นี่นะฮะสมเด็จเกศชัยโยนะครับองค์เนี้ย
ครับ
อย่างนี้นะคุณลุงผมบอกงี้ฮะ
ครับผม
พระแท้เนี่ยมันต้องคม
ครับ
อ่า มันจะไม่บวม
ครับ
ของคุณลุงบวมไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันผมผมดูว่าไม่เพราะดูพระไม่เป็น
เอางี้กันคุณลุงจากเบื้องต้นเนี่ยองค์เนี้ยยังไม่แท้
โอเคครับ
พระบวมต่อไปองค์ที่สองนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์พระรอด
ครับ ครับ
เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
คนที่ห้อยพระองค์นี้พระรอดส่วนมากคน
ไม่รอด
ได้ จริงป่ะฮะ จะห้อยทำไม อันอันนี้ยังไม่แท้
โอเคครับ
ถ้าแท้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อออกจากวัดอื่นๆหรือว่าเป็นเป็นยุคใหม่ที่เขายังไม่เล่นกัน
อ๋อ
อืมครับผม
เพราะว่าพระรอดพวกเนี้ยพิมพ์พวกเนี้ยเขาจะเอาไปทำแบบเป็นย้อนยุคทำใหม่ขึ้นมานะฮะแต่ว่าถามว่าเป็นแบบพระที่เขานิยมเล่นกันไหมเป็นเบญจภาคีไหมยังไม่ใช่ต่อไปนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
สมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด อันนี้กี่ลังครับเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่ฮะแหมพูดจ่ายกันเป็นลังซะละเท่าไหร่ครับคุณลุง
อืมอืมอืม
แปดพันห้า
อืมดีๆ
สวยนะครับ
กรอบใช่ไหมฮะ
พระสิครับ
องค์เนี้ยองค์นี้พี่อยากได้อะไรนะ
แปดพันห้าค่ะ
เอางี้แล้วกันพี่ผมให้พี่หมื่นหนึ่งแล้วกันง่ายดี
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมฮะ
ครับ
โอเค
ต่อไปจัมโบ้หนึ่งนะฮะผมว่าคุณลุงเนี่ยหวังองค์นี้มากเลย
ครับ
ใช่
ครับ
เพราะว่าคุณลุงไม่สนใจพระองค์อื่นเลยนอกจากองค์นี้แกะได้ไหมฮะ
แกะได้
ได้สิครับ
อันนี้จัมโบ้หนึ่งนะฮะเนื้อใบลานนะฮะ
ครับ
ก็อย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมเปิดตำรานิดนึงครับอันนี้เป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านเล่มหนึ่งบางท่านเนี่ยเอาพระมาปล่อยเนี่ย
ครับ โอเค
ข้อมูลข้อมูลเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเติมให้เขาได้นะฮะโดยการที่เปิดหนังสือให้เขาดูนะฮะอ่ะอย่างองค์เนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนี่ยจริงๆใครก็สามารถดูเป็นได้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูงี้หน้านี้อ่ะปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับจุดที่สังเกตได้เลยนะผมแนะนำอย่างนี้ฮะอันดับแรกเลยนะฮะผมผม ผมให้ดูตรงนี้ฮะความคมชัดเนี่ยของรายละเอียดของนิ้วมือพวกเนี้ยเห็นไหมฮะ ถ้าพระองค์ไหนใช้มานะอาจจะนิ้วไม่คมนะเราก็ดูพวกพื้นองค์พระพวกนี้เห็นไหมฮะอย่างองค์เนี้ยพื้นเขาคม
อือฮึ
เห็นไหมอันนี้พื้นเขาเนี่ยเรามองแทบไม่เห็นความคมชัดเลยตะกรุดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เป็นตะกรุดเงินแปะตังนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นตะกรุดที่ไม่ใช่เงินแปะตังเป็นตะกรุดเหมือนตะกรุด สแตนเลสเอามาแปะไว้นะครับอันนี้อันดับแรกนะสองเลยนะครับอันนี้ด้านหลังด้านหลังนะครับพี่ลองดูร่องยันพวกเนี้ยนะครับของ
ครับ
ไม่
แท้เนี่ย
ไม่คมใช่ไหม
เขาจะเขาจะคมแต่เขาจะกว้าง
ไม่รู้
อือฮึ
คมและกว้างนะฮะ
อืมอืม
คมและกว้างแต่อันเนี้ยคมคมแต่จะรีบๆหน่อยนะครับความหมายคือว่าความรายละเอียดความคมชัดเนี่ยมันจะยังไม่ได้นะฮะแล้วด้านข้างพวกนี้มันจะมีเนื้อปิ้นพวกนี้เห็นไหมมีเนื้อปิ้นเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยเห็นไหมครับ
ไม่ แต่อันนี้ไม่มีใช่ไหม
อันนี้ไม่มีเนื้อปิ้นเลยนะฮะ
อ๋อเห็นบอก
ก็จริงๆองค์นี้เนี่ยเราเราเราเปิดตำราดูเราจะรู้ว่าจริงๆยังไม่เข้าเกณฑ์
ค่ะ
จุดอีกสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือด้านข้างนะฮะสังเกตได้ง่ายนะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายองค์พระใช่ไหมพี่เนี่ยพี่ดูเนี่ยนี่คือฝั่งซ้ายองค์พระนะฝั่งเดียวกันนะ ฝั่งเนี้ยจะหนาก็ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายจะหนากว่าฝั่งขวาพี่ดูนะอันนี้ฝั่งซ้ายนะ
อือฮึ
นี่ความหนาประมาณนี้พี่ดูฝั่งขวานะบึบ เห็นไหมฮะความหนามันอันเนี้ยมันเท่ากันองค์นี้ความหนาเท่ากันไม่ใช่พระแท้นะฮะ
อืม
ความหนาฝั่งซ้ายจะต้องหนากว่าฝั่งขวาเป็นทุกองค์นะฮะ
อ๋อ เป็นของแท้จะเป็นแบบนี้ทุกองค์
เพราะว่าพระเนี่ยมันมาจากบล็อกเดียวกัน
อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเนื้อผงสมเด็จเยือนอินเดียเป็นเนื้อเกสรหรือเนื้อใบลานบล็อกจะเป็นบล็อกเดียวกันจะต้องเหมือนกันหมดเลย
แบบ
นะครับแต่ถ้าคุณลุงวันนี้นะมี
อันนี้
ครับ
หนังสือเล่มนี้นะฮะคุณลุงอาจจะไม่ต้องมาเจอผมก็ได้หนังสือเล่มนี้ปัจจุบันเนี่ยใกล้หมดแล้วเพราะว่าเล่มสองเล่มสามออกมาใหม่เล่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
สามพัน บาทมาซื้อหน้าร้านถ้าสั่งออนไลน์หรือสั่งตามหน้าหน้าเพจเนี่ยเล่มหนึ่ง
ครับ
สามพันห้าร้อย เติมความรู้ครับคุณลุง
ครับผม
รับไปสักเล่มไหมฮะ มาร้อยอย่างนี้
<laughs> ไม่มีเงินซื้อ
เรียบร้อยเลยจบแล้วหัวเราะอย่างนี้อด
<laughs> เออ
ไม่ได้ขายแล้วกู
จริงๆตอนแรกคิดว่าองค์นี้เป็นปิดตาจัมโบ้สอง
อ๋
อืม
มาคิดว่าเป็นถ้าถ้าถ้ารู้ว่าเป็นจัมโบ้หนึ่งหนูรู้ว่าไม่แท้แน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นจัมโบ้หนึ่งนี่ราคาจะสูงมาก
อ ใช่ฮะจัมโบ้หนึ่งปัจจุบันก็เล่นกันแพงเลยฮะ
ใช่
งั้นวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่เช่าองค์ที่มีมูลค่าสูงเนอะแต่เราก็ได้ซื้อองค์นี้ก็ถือว่า แบ่งปันกันไป
จะ
ได้ครับ
โอเคครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อันนี้คุณลุงรับเป็นเป็นเงินหรือรับเป็นเบียร์เอ้ยใช่รับเป็น
ได้เงินสดก็ดีครับ
เป็นเงิน เป็นเงินสดก็ได้
อ๋อโอเคฮะ
เพราะมันไม่ต้องไปเสียเวลามา
พ่ออย่าพ่ออย่าลืมคืนไมค์
ขอบคุณมากครับ
พี่เอ็มขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยนะฮะจบไปหนึ่งวันครับในการเช่าพระของผมนะฮะก็วันนี้ก็มีเช่าบ้างนะไม่ได้เช่าบ้างแล้วก็คุยกันไปสนุกสนานนะครับก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปว่ามีช่วงนึงเนี่ยผมหายไปนะเนื่องจากว่าเพจโดนแฮ็กนะครับ YouTube ก็โดนแฮ็กตอนนี้เนี่ยก็ได้ YouTube กลับมาแล้วนะแต่เพจนะครับเพจใหญ่ของผมเนี่ยที่มีผู้ติดตาม สามจุดสี่ ล้านเนี่ยยังไม่ได้กลับมานะฮะก็ใครที่อยากจะติดตามผมเนี่ยแนะนำให้ไปกดติดตามได้ที่เพจ เอ็ม หัตถ์เทพไลฟ์สดนะครับซึ่งเพจใหม่ของผมเนี่ยจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอยู่นะครับก็ search คำว่า เอ็ม หัตถ์เทพก็ได้ฮะถ้าไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยแปลว่าเป็นเพจปลอมนะฮะแต่ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยเป็นเพจแท้เราสังเกตแค่ตรงนี้นะเราไม่ต้องไปดูว่าผู้ติดตามเท่าไหร่กี่ล้านกี่แสนนะครับเราดูแค่ว่าถ้ามีเครื่องหมายถูกนั่นคือ เอ็ม หัตถ์เทพของจริงนะครับฝากติดตามที่เพจด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม